ข้อแรกฟิกเกอร์ตัวไหนแพงที่สุดในชีวิต
อันเดอร์เกอร์เคนครับ
เคยทำฟิกเกอร์ที่ชอบมากๆหายไหม
ไม่เคยครับ
โอเคถัดไปเกลียดฟิกเกอร์ตัวไหนที่สุด
ไอ้เควินโอเว่นตัวนั้นแหละครับ
แอดมินสะสมมารวมๆกี่ตัวแล้ว
กี่ตัวแล้วก็ถ้าไม่นับขายนับที่ผ่านมือมาก็น่าจะเกิน300ตัว นะครับ
อะไรเป็นจุดเริ่มต้นในการสะสมฟิกเกอร์ของแอดครับ
ชอบมวยปล้ำกับชอบเล่นของเล่นครับ
ฟิกเกอร์ตัวแรกของแอดคือตัวอะไร
จอห์นซีน่า Survivor Series 2003ครับ
ทำไมช่อง InRing นานๆทีจะลงคลิปรีวิวฟิกเกอร์หรอครับหรือว่ามีงบน้อย
ใช่ครับมีงบน้อยครับ pre-order ครับ pre-order ช่วยเพจนี้หน่อยนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือ
<laughs> อย่างที่ตอบไปแล้วเนาะ
ก็ต่างที่ตอบไปแล้วเนาะก็เหมือนที่บอกว่าทีเนี้ยลูกค้าคนไหน pre อยากให้เรา ทำคอนเทนต์ก็ได้นะยินดีเดี๋ยวลดราคาให้
อย่างที่บอกคือหลังๆซื้อมาเป็นของส่วนตัวน้อยลง
ใช่แล้วผมเป็นคนคือผมอะบางคนนะคุณบัวซื้อมือสองผมไปเขานึกว่ามือหนึ่งไม่อันนี้นี่ไม่ได้โฆษณาตัวเองแต่บอกจริงว่าผมเป็นคนที่รักฟิกเกอร์มากเก็บแม่งทุกอย่างกล่องเนี่ย
ใช่
ผมเชื่อไหมแม้กระทั่งไอตัวสกอตเทปผมยังไม่ตัดเลยอะ ผมใช้ลอกเอาอะ แล้วค่อยๆลอกเอาอะ
อันนี้ confirm ว่าจริงนะคะ
จริงๆผม
กล่องทุกอย่างแบบ
ครบอะ
perfect มาก
ใช่ผมเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะครับเนาะ
เพราะว่าแค่ตัวกล่องของฟิกแล้วคิดดูว่าสมัยที่มี300ตัวน่ะทุกตัวมีกล่องนะคะ
มีกล่องครบนะครับ
คิดดูว่าบ้านเนี่ยอยู่ยังไงนะ <laughs> ต้องซื้อกล่องมาเพื่อ
ผมต้องซื้อไอ้คอนโดมิเนียมกล่อง
ต้องซื้อกล่องมาเพื่อใส่กล่องอีกทีนะคะ
มาใส่กล่อง
แล้วก็อีกกล่องนึงเป็นตัวโมเดลโอ้ยวุ่นวายนะคะ <laughs> คำถามสุดท้ายเคยอาบน้ำ
คลิปนี้แม่งมันว่ะ
สร้างห้องนอนให้ฟิกเกอร์ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่าห้องนอนตัวเองก็ไม่ค่อยสร้างไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้วครับ
เขาบอกว่าถ้าเคยแสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกัน
อ๋อโอเคก็อาจจะเป็นพวกเดียวกันรักโมเดลเหมือนกัน
แต่ไม่ได้ถึงขั้นอาบน้ำนะคะ
ครับประมาณนั้นครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับแล้วต้องการอยากจะมีโมเดลสวยๆนะครับฟิกเกอร์มวยปล้ำดีๆแบบนี้นะครับสามารถเข้ามาที่เพจ Wrestling Fix Thailand ได้เลยนะครับเรารับ Pre-order ฟิกเกอร์มวยปล้ำงานกล่องนะครับจากอเมริกานะครับดังนั้นเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ